ก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคและประสบการณ์การเตรียมตัวสอบ IELTS ในระยะเวลา 2 เดือนที่ผ่านมาจาก 6.0 ไปสู่ 7.0 ทำยังไงไปดูกัน อย่างแรกที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือหนังสือครับ หนังสือที่แนะนำก็เป็น Cambridge English IELTS Academic นะครับ ก็มีตั้งแต่เล่ม 1 ยันเล่ม 16 ที่แนะนำก็คือให้ทำตั้งแต่เล่ม 8 เป็นต้นไปนะครับ เพราะมันจะเป็นปัจจุบันมากกว่านะครับ หรือว่าใครทำหนังสือครบหมดแล้วก็จะมี British Council นะครับ สมัครสอบกับ British Council เขาจะมีข้อสอบ Mock Test ให้ทำ2ชุดนะครับ เหมือนจริงทุกอย่างนะครับ ข้อสอบที่เรา unseen นะครับ หลังจากที่ทุกคนได้หนังสือมาแล้วนะ ผมก็จะมาพูดถึง trick การทำข้อสอบในแต่ละ part นะครับ มาเริ่มกันที่ part แรกก็คือ part listening part listening ก็จะมี section 1 2 3 4 เรียงจากง่ายไปยากเลย 1 2 3 4 อย่างแรกที่อยากให้ทำก็คืออ่านโจทย์ก็คือเนี่ย อันนี้คือโจทย์ one word or a number ก็คือ 1 คำหรือว่า 1 ตัวเลข หรือว่า 1 คำและ 1 ตัวเลข ช่องเนี้ยเราสามารถเขียน 1 ได้แค่คำเดียว หรือว่าได้แค่ตัวเลขเดียว หรือว่า 1 ตัวเลขแล้วก็ 1 คำผิดก็คือ0เลยนะครับ ก็ระวังเรื่อง spelling ด้วย เราฟังอะไรมี s เติม s ไม่มี s ไม่เติม s อะไรประมาณนี้นะครับ ที่ผมแนะนำนะก็คือ section 1 อ่ะให้ข้ามไปก่อน ถ้าสมมติตอนเริ่ม ก็คือตอนเริ่มอ่ะเขาจะมีพูดยาวๆ เอาเวลาระหว่างนั้นอ่ะมาอ่าน section 2 อ่านโจทย์แล้วก็คำถามคำตอบ อ่านโจทย์คำตอบ อ่านโจทย์คำตอบประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟัง
You will hear a number of different recordings.
เนี่ยเขาจะพูดมาระหว่างเนี้ยคือเราก็อ่านโจทย์ แล้วก็อ่านคำตอ บวงไว้
Time for you to read the instructions and questions, and you will have a chance to check your work.
เนี่ย แล้ว เวลาเรามาอ่านอีกทีเราจะรู้ว่าเขาถามอะไร
All the recordings will be played once only.
แล้วก็คำตอบมีอะไรให้เลือก แล้วเวลาฟังเราจะได้เลือกคำตอบเลยทันที
Now turn to section 1.
อ่ะเนี่ยเขาบอก now turn to section 1 แสดงว่าโอเคเขาก็จะเริ่ม section 1 แล้ว แต่มันยังไม่เริ่มมันจะมีคำเกริ่นอีก
Section 1.
อ่ะอันนี้ section 1 อ่ะ อันนี้คือเขาก็จะเกริ่นระหว่างเนี้ยเรามาอ่าน
You will hear a man inquiring in a tourist center
ข้อ 1 2 3 4
about activities suitable for families.
5 6
First, you have some time to look at questions 1 to 4.
นี่ อ่ะ อย่าง part 1เนี่ยเขาให้เวลาเราอ่านระหว่าง question 1 2 3 4 ใช่ปะมันจะเป็น conversation ระหว่าง 2 คนนะ แล้วเขาก็จะพูดมาให้เราฟังแล้วก็เขียนคำที่เขาพูดกันลงไปในช่องว่าง 1 2 3 4 เท่านั้น 5 6 7 8 ยังไม่มาเขาจะให้เวลาเราอ่านอีกที Can take photo of the จุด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 ล้อมรอบด้วยทะเลสาบ อย่างอันเนี้ยเขาจะมี example ใช่ไหมแต่ในข้อสอบจริงเดี๋ยวเนี้ยคือมันไม่มี example จะไม่มีอันนี้เลย คือถ้าสมมติเขาให้เวลาอ่านปุ๊บ แล้วเขาก็จะเริ่มมาที่ข้อหนึ่งเลย เพราะว่าข้อสอบจริงจะไม่มี example
Listen carefully And answer questions 1 to 4.
อ่ะ อันนี้เราก็จะมาเริ่มทำจริงแล้วอ้อลืมบอก คือข้อสอบ IELTS เนี่ย ทุก part ทุกแบบมันจะเรียงตามที่เขาพูดมาเลย มันไม่มีข้ามข้อแบบว่าพูด 1 2 แล้วก็ไป 4 แล้วค่อยมา 3 ไม่มี มันจะเรียงเลย 1 2 3 4 เรารอได้เลยว่าคำตอบมันจะต้องตามมาแน่ๆ
How about taking your family for a cruise? We have a steamship that takes passengers out several times a day. It's over 100 years old.
That sounds interesting. How long is the trip?
About an hour and a half. And don't forget to take pictures of the mountains. They're all around you when you're on the boat and they look fantastic.
Okay, and
เนี่ยเห็นปะ Don't forget to take photo of the mountain ฟังต่อ
I assume there's a cafe or something on board?
Sure. How old are your children?
My daughter's 15 and my son's 7.
Right. Well, there are various things you can do once you've crossed the lake to make a day of it. One thing that's very popular is a visit to the country farm. You're met off the boat by the farmer and he'll take you to the holding pens where the sheep are kept. Children love feeding them.
<laughs> My son would love that. He really likes animals.
Well, there's also a 40-minute trek round the farm on a horse if he wants.
Do you think he'd manage it? He hasn't done that before.
Sure, it's suitable for complete beginners.
Good.
And again, visitors are welcome to explore the farm on their own, as long as they take care to close gates and so on. There are some very beautiful gardens along the side of the lake which also belong to the farm. They'll be just at their best now. You could easily spend an hour or two there.
Okay, well, that all sounds good. And can we get lunch there?
You can, and it's very good, though it's not included in the basic cost. You pay when you get there.
Right.
หลังจากนี้มันจะเป็นเวลาให้เราฟัง 5 ถึงข้อ 10 section 1 2 3 เขาจะมีเวลาให้ แต่ว่าสำหรับ section 4 อะมันจะ 10 ข้อรวดเลย มันจะไม่มีพัก มันจะไม่มีให้เรามาพักแบบนี้ เนี่ย เดี๋ยวลองดู
Before you hear the rest of the conversation, you have some time to look at questions 5 to 10.
อ่ะ ระหว่างเนี้ย ถ้าสมมุติว่าตอนแรกเลยอ่ะ เราดูข้อ 1 2 3 4 แล้วเราสามารถดูได้ถึงข้อ 10 แล้วใช่ปะเวลาระหว่างเนี้ยที่เราไม่ต้องมานั่งดูข้อ 5 ถึงข้อ 10 เราสามารถข้ามไปอ่านข้อที่เรายังไม่ได้อ่าน เช่น ข้อ 17 ถึง 20 เราก็อ่านไว้มันว่ามันแปลว่าอะไรคำไหนแปลว่าอะไร อันนี้ก็ชื่อคนรู้แล้วว่ามันต้องจับคู่ ข้อสอบแบบนี้ต้องจับคู่ใช่ปะแล้วก็อ่ะมาอ่านอันนี้ต่อเลย แล้วเราก็มาอ่านเลย ขีดไว้เลย ขีดไว้เลยว่าอันไหนควรเรากลับมาอ่านแล้วคือแบบเอออ๋อ ข้อนี้มันถามอย่างนี้แล้วคำตอบมีแบบนี้ เราจะได้แบบว่ารู้ทันทีไม่ต้องมาอ่านใหม่เข้าใจปะอ่านเฉพาะที่เราขีดอย่าลืมโจทย์เราอ่านไปเรื่อยๆเลย
Now listen
เนี่ยแล้วพอ now listen เราก็เริ่มกลับมา
and answer questions 5 to 10.
5 to 10 อ่ะเขาจะพูดต่อเมื่อกี้พูดถึงตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาจะ เริ่มตรงนี้
So, is there anything else to do over on that side of the lake?
Well, what you can do is take a bike over on the ship and then go on a cycling trip. There's a trail there called the Back Road. You could easily spend 3 or 4 hours exploring it, and the scenery's wonderful. They'll give you a map when you get your ticket for the cruise. There's no extra charge.
What's the trail like in terms of difficulty?
Quite challenging in places. It wouldn't be suitable for your 7-year-old. It needs someone who's got a bit more experience.
Hmm. Well, my daughter loves cycling, and so do I, so maybe the two of us could go, and my wife and son could stay on the farm. That might work out quite well. But we don't have bikes here. Is there somewhere we could rent them?
Yes, there's a place here in the city. It's called Ratcheson's.
I'll just make a note of that. How do you spell it?
Ratchesons. It's just by the cruise ship terminal.
Okay.
You'd also need to pick up a repair kit for the bike from there to take along with you, and you'd need to take along a snack and some water. It'd be best to get those in the city.
Fine. That shouldn't be a problem. And I assume I can rent a helmet from the bike place.
Sure, you should definitely get that. It's a great ride, but you want to be well prepared because it's very remote. You won't see any shops round there or anywhere to stay, so you need to get back in time for the last boat.
Yeah. So what sort of prices are we looking at here?
Let's see, that'd be one adult and one child for the cruise with farm tour. That's $117, and an adult and a child for the cruise only, so that's $214 altogether. Oh, wait a minute. How old did you say your daughter was?
15.
Then I'm afraid it's $267 because she has to pay the adult fare, which is $75, instead of the child fare, which is $22. Sorry about that.
That's okay. So
อ่ะ อันนี้ก็คือจบของ part 1ใช่ปะเนี่ยเราจะเห็นได้เยอะเลยว่า part 1อ่ะมันง่าย แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เช่น อย่างคำคำเนี้ยผมเขียนตอนแรกเขียน M A P อย่างเงี้ยใช่ปะหลายคนก็จะบอกว่าถ้า capital letter ผิดอ่ะคือตัวใหญ่ก็คือผิดเลย บางทีก็ต้องเขียน M เล็ก M A P อ่ะ map ก็ต้องเขียนให้ถูก แล้วก็ Have some experience เมื่อกี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจอ่ะผมครั้งแรกที่สอบ IELTS listening นะ ก็คือได้ 5.5 ส่วนใหญ่ปัญหาหลักก็คือมาจาก S กับ ES อะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องฟังให้ดีๆว่าเขามี S หรือ ES ไหม แล้วก็คำเฉพาะเช่นชื่อเนี่ย ชื่อสถานที่ตัว R ต้องเป็นตัว R ใหญ่ หรือว่าตัวที่เริ่มต้นที่เป็นชื่อคนชื่อสถานที่ต้องเป็นตัวใหญ่เท่านั้น ถ้าเป็นตัวเล็กผิดคะแนน0ถึงจะสะกดถูกหมด แต่ว่าตัวแรกไม่เป็น capital ก็ผิด แล้วก็เนี่ยพอเราได้ข้อนี้เสร็จแล้วใช่ปะจะเห็นได้ว่าเขาอะพูดอันนี้ต่อเลยทันที ข้อสอบมันไม่รอเรา เราต้องรู้ว่าข้อสอบมันไปถึงไหนแล้ว ถ้าเราพลาดไปอะเราจะตามมันไม่ทัน อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องมาตรวจคำตอบอีกทีนะ ส่วนไอเนี้ยข้อ 10 เนี่ย อันเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าข้อสอบหลอก ตอนแรกบอกมา 117อ่ะ คือมันไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย แล้วเขาก็บอก total อ่ะ 210 เท่าไหร่เนี่ย อ่านไม่ออก 218 มั้งนะก็คือเขาบอกมาแล้วเออ total คือเท่านี้นะ เราเขียนไปแล้ว แต่เขามาแก้ทีหลังว่าถ้าลูกสาวอายุมากกว่าเท่านี้เท่านี้ราคาทั้งหมดต้องเป็น 267 เพราะฉะนั้นคำตอบสุดท้ายต้องเป็น 267 เท่านั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตัวเลขตัวเดียวคำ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 เดียว มันจะไม่มีอะไรนอกเหนือจาก 1คำและ 1 ตัวเลขเลย หรือไม่ก็ and ก็คือจะมีแค่ 1 ตัวเลขกับ 1คำเท่านั้น ถ้าเราเขียนเกิน 1คำถือว่า0ครับ ข้อสอบ listening นี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่องว่างให้เติมแบบนี้แหละ แต่ว่าหลังๆแล้วอ่ะมันจะเป็นคำศัพท์ที่ยากมากขึ้น เรามาลองตรวจข้อสอบกันดีกว่า เฉลยมันก็จะอยู่ท้ายๆนะอ่ะ listening test 5 อ่ะ mountain เมื่อกี้เราถูก horse เราถูก garden เราถูก lunch เราถูก map เราถูก experience เนี่ย เมื่อกี้ผมเติม s ไป เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคำตอบคือ experience ไม่มี s เพราะฉะนั้นอันนี้ผิด ผมได้ผิดเลย เพราะเมื่อกี้ผมเขียน experience มี s นะครับ Richardson เนี่ยไง ตัว R capital helmet ถูก shop มี s 267 ได้ว่าผิดไปละ 1 ถ้าสมมุติเราอยากได้แบบ overall 7 ขึ้นไปนะ ก็ควรที่จะทำ section 1 section 2 ให้ถูกแบบว่าแทบทุกข้อ เพราะว่า listening 7 ต้องได้ overall จาก 40 ข้อต้องได้ 30 เต็ม 40 ถึงจะได้ 7 เป็นอย่างน้อย อันนี้ก็เป็นข้อสอบแบบ multiple choice เนาะอย่างที่บอกก็คือ เราต้องอ่านโจทย์มาก่อนเรื่อยๆ ก็เราก็ต้องหา keyword ว่าคำถามมาถามอะไร แล้วก็คำตอบมีอะไรบ้าง เช่น เนี่ย อย่างข้อ 14 เนี่ย อันนี้ง่ายเลย Car parking is free in some car park if you free if stay for less than hour buy something in the shop ก็เนี่ย stay less than hour buy in the shop park evening at weekend แค่นี้เอง แล้วเวลาเราฟังเขาก็จะพูดมาว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเปิดให้ฟัง อ่ะ ฟังนะครับ
Parking at the sheep market is easy. There are plenty of pay and display car parking spaces on the roadsides, which are fine if you just want to stay for an hour or two. But if you want to spend the day there, it's better to park in one of the four underground car parks. It's not expensive, and if you can present a receipt from one of the local stores, you'll not be charged at all.
After 6 p.m., many of the car parks have a flat rate which varies, but it is usually very reasonable.
เนี่ย อย่างเมื่อกี้เขาก็พูดว่าถึงอันเนี้ยก็โดนปรับ อันนี้ก็คือมีค่าใช้จ่าย แล้วอันเนี้ยเขาก็บอกว่าถ้าซื้อมันก็ฟรี เรารู้ว่าเราต้องอ่านโจทย์ว่าเขาถามอะไรใช่ป่ะ แล้วพอถึงข้อเราต้องมาดูคำตอบ แล้วเราก็ต้องมาฟังว่าเขาพูดว่ายังไงนะ มันก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะถ้าทุกคนฝึก อันนี้ก็เป็นข้อสอบแบบ map นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าก็คือเขาจะเรียงข้อลงมาเลย เขาจะพูดแบบว่าพูดเกี่ยวกับข้อ 15 ข้อ 16 ข้อ 17 ข้อ 18 ข้อ 19 แล้วก็ข้อ 20 เลย เขาจะเรียงมาทีละอย่างเลยว่าไอ้ข้อ 15 เนี้ยจะอยู่ตรงไหน A B C D E F G H I เนี่ย คือเราต้องเอาตัวอักษรพวกเนี้ย ตัวอักษรทั้งหลายเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย มาเขียนในนี้นะครับ ไปลองทำดู เดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังว่าเขาพูดแบบเรียงจริงๆ
Now listen and answer questions 15 to 20.
The Sheep Market is one of the main centres for art and history in the whole of the country. If you look at our map, you'll see some of the main attractions there. Most visitors start from Crawley Road at the bottom of the map. The Reynolds House is one of the oldest houses in the city and is open to the public. It's on the north side of Crawley Road, next to the footpath that leads to the public gardens. The area is particularly interesting for its unusual sculptures. The Thumb is just what its name suggests, but it's about 10 metres high. You'll see it on Hill Road, across the road from the bank. The museum's got a particularly fine collection of New Zealand landscapes. It's on the east side of the Sheep Market on City Road. It's on the other side of the road from the public gardens, immediately facing the junction with Hill Road. The Contemporary Art Gallery is on a little road that leads off Station Square, not far from the public gardens. The road ends at the gallery. It doesn't go anywhere else. That's open every day except Mondays. The Warner Gallery specialises in 19th century art. It's on City Road, near the junction with Crawley Road, on the same side of the road as the public gardens. It's open on weekdays from 9 to 5 and entry is free. Finally, if you're interested in purchasing high-quality artwork, the place to go is Nucleus. You need to go from Crawley Road up through Station Square and east along Hill Road until you get to a small winding road turning off. Go up there and it's on your right. If you get to City Road, you've gone too far.
That is the end of section 2.
อ่ะ อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าเขาจะพูดเรียงลงมาเลย อย่างข้อ 15 เนี่ยเขาก็พูดมาข้อแล้วก็ตามด้วยข้อ 16 ว่าเขาบอกอยู่ตรงข้ามแบงก์อย่างเงี้ย ข้อ 17 ข้อ 17 เขาบอกเนี่ยอยู่ตรงข้ามสามแยกเนี่ย ก็คืออยู่ข้างขวาของCity Road เนี่ยก็ตอบเป็น F คือเขาจะบอกทุกอย่างมาเลย คือแบบเราแค่ฟังแล้วก็แค่แปลในหัวว่ามันแปลว่าอะไร แล้วเราก็เอามาลงใส่ลงใส่ลงใส่ลง อย่างข้อ G เนี่ยอย่างนี้เลยเขาก็พูดว่าเออมันไม่อยู่ไม่ไกลกว่าจาก 2 อันเนี้ย แล้วมันก็ไปไหนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นทางตัน ก็มีแค่ G อันเดียว ก็คือ G แล้วก็ข้อ I อันเนี้ยเขาก็พูดเหมือนกัน เขาพูดทุกอย่างเลยครับ คือเราแค่ follow ตามแค่นั้นเองเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้เราเนี่ยขึ้นมาไปทาง east ตะวันออก แล้วข้ามไปเนี้ยไม่ถึง City Road แต่อยู่ด้านขวาก็คือ B มันก็แค่นี้เองครับ ก็อันเนี้ยผมว่ามันเป็นข้อสอบ listening ที่ง่ายที่สุด ก็ต้องทำให้ได้เต็มอ่ะมันเหมือนแบบเขาบอกข้อสอบมา เหมือนแบบเราค่อยฟัง เราแค่ฟังแล้วก็แค่เขียนตามว่าอะไรตรงอยู่ตรงไหนอย่างไรอันนี้ก็จะเป็นข้อสอบที่ผมคิดว่ามันยากพอสมควรสำหรับ listening เพราะว่ามันคือข้อสอบจับคู่เนาะ คือก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องอ่าน choice ทั้งหมดเนี่ย อ่าน A ถึง G เนี่ย เราต้องอ่านว่ามันแปลว่าอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะพูดมา อันนี้เกี่ยวกับเรื่องหนังใช่ไหม เขาจะพูดมาหนังชื่อแรนเนี่ย มันจะเกี่ยวกับอะไร เทคนิคก็คืออ่านแล้วก็จำ keyword ว่ามันเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นข้อ A ข้อ A เนี้ยเกี่ยวกับ show historical period คือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ อ่ะจำไว้แค่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ contain part of the play ก็มีการละเล่น อ่ะจำไว้ similar to another kind of film เหมือนกับอะไรสักอย่าง เขาต้องพูดถึง 2 ฟิล์มแล้วเปรียบเทียบว่ามันเหมือนกัน อย่างข้อ D อย่างเงี้ย turn out to be unpopular with audience คือเขาก็ต้องมีความคิดเห็นว่า เออหนังเรื่องเนี้ย คนดูไม่ค่อยชอบ อ่ะเราก็จำไว้ คือจำคำแปลครับ แล้วก็พอเขาพูดอ่ะ แล้วเราก็ต้อง อ๋อ มันอยู่ข้อนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องตอบนี้ ข้อนี้ต้องตอบนี้ ประมาณนี้ครับ ประเด็นหลักเลยคือฝึกทำเยอะๆ แล้วเราก็จะทำได้เอง ถ้าสมมติถามถึง trick การทำ trick การฝึกฟังทำยังไง การฝึกฟังของผมนะ ตอนแรกผมก็skill การฟังคือไม่ได้ดีเยี่ยม คือได้แค่ 5.5 คือมันน้อยมาก ก็เลยไปเลือกดูหนังครับ ที่เราชอบ อย่างเช่นผมก็เลือกดู Harry Potter แต่ว่าไม่ได้เลือกดูแบบว่าพากย์ไทยหรือว่าซับไทยนะ เราต้องเลือกดูแบบว่าเป็นซับอังกฤษ แล้วก็เป็นแบบเสียง soundtrack ด้วย เป็นเสียงของเขาเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้ฟังแล้วก็อ่านซับว่าเขาพูดคำว่าอะไร แล้วเราก็จะชิน ของ IELTS เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมีหลายสำเนียงในการจะเป็นอเมริกันก็มี จะเป็น British ก็มี อยู่ที่การฝึกฝนครับ แนะนำให้ดูหนังฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษอ่านซับอิง ให้เราชินนะครับ อย่าง Harry Potter อย่างเงี้ยมี 8 ภาคฟังไปเลย มันมีคำศัพท์ที่เราไม่รู้ มีคำศัพท์ที่เราไม่เคยรู้ เราก็จะได้รู้ว่ามันแปลว่าอะไรคำนี้ได้ยินมาเป็นคำว่าอะไร แล้วเราก็จะเพิ่มคะแนน listening เราได้ มาถึงส่วน section สุดท้ายนะ ซึ่งเป็น section ที่ยากที่สุดเลยนะ ส่วนใหญ่ section 4อ่ะเขาจะเป็น one word only ก็คือให้เป็นคำเดียว แต่ว่าที่เคยทำก็คือมีถึง two word นะ ก็คือเคยเจอเหมือนกัน ก็มันจะเป็นบทความยาวๆมาอย่างนี้เลยครับ แล้วก็จะให้เวลาเราในการเตรียมตัวอ่านทั้งหมดเนี่ย ก่อนที่เขาจะเริ่มพูดคุย หรือว่าเป็นเทปอัดของการเลคเชอร์หรือว่าอาจารย์พูดประมาณนี้ครับ ซึ่งเขาไม่ได้มีแบบว่าพักครึ่งแบบว่า 5 ข้อแล้วพักครึ่งให้อ่านอ่านที่เหลือ อ่านที่เหลือแบบนี้ไม่มีนะ part section 4 คือเขาจะพูดตั้งแต่ข้อ 31 ถึงข้อ 40 เลยแต่ถ้าเราหลุดอ่ะ เราจะหาจุดที่เราหลุดได้ยากมาก เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกก็คือเราต้องรู้ว่าตอนนี้ข้อ 31 เขาต้องพูดเกี่ยวกับอะไร ข้อ 32 พูดเกี่ยวกับอะไร แล้วระหว่างทางอ่ะมันคืออะไร สมมุติเราอ่ะฟังข้อ 32 แล้ว กว่าจะถึงข้อ 33 อาจจะนานแบบนานมากเขาพาออกทะเลไปนานมาก เพราะฉะนั้นเราต้องดูเนี่ยว่าก่อนหน้าข้อ 33 มีอะไร พอเจอเราก็ติ๊กไว้ แล้วก็ใกล้ถึงแล้วนะ เตือนตัวเองไว้เรื่อยๆครับ ส่วนที่เคยเจอก็คือระหว่างเกริ่นก่อนถึงข้อ 31 คือเกริ่นนานมาก พูดนานมาก จนเราคิดว่าเราเหม่อไปหรือเปล่า แล้วก็หายไปหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติมากๆในการที่แบบว่า ตอนนี้เขาพูดถึงไหน คือถ้าสมมุติถึงตรงนี้แล้ว เราอยู่ข้อ 32 แล้วแต่เราจำได้ว่า เออข้อ 34 อย่างเงี้ย ตอบอย่างเงี้ย แล้วเราเหม่อไปผ่าน 33 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องทิ้งข้อ 33 แล้วไปทำข้อ 34 เป็นต้นไป เสีย 1 คะแนนดีกว่าเสียคะแนนทั้งหมดนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ เอาละครับสรุปสั้นๆ ง่ายๆสำหรับข้อสอบ listening นะครับ คือเราจะต้องอ่านโจทย์ล่วงหน้าไปจากที่เขากำลังจะให้เราทำนะครับ เช่น เรากำลังจะเริ่มทำ section 1 เราควรที่จะไปอ่าน section 2 3 4 ไว้รอนะครับ เพราะ section 1 เป็น section ที่ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นเราสามารถทำไปด้วยฟังไปด้วยได้สำหรับ section 1 นะ ถ้าเราฝึกเยอะๆ เราจะทำได้แน่นอนครับ ข้อสอบแต่ละแบบอ่ะมันขึ้นอยู่กับการฝึกฝนนะ โดย multiple choice เนี่ยมันใช้เวลาในการอ่านและทำความเข้าใจยากมาก เพราะฉะนั้นในส่วนของ multiple choice อยากให้ทุกคนตั้งใจอ่านแล้วก็ตั้งใจขีด keyword ไว้ คลิปหน้าผมจะมาพูดเกี่ยวกับการทำ reading ซึ่งมันมีเยอะมากในการทำ reading นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ